ไม่เป็นไรนะแต่ครั้งหน้าต้อง
91763
นะถูกไหม
63
8777
เป็นไงบ้าง
เหนื่อยเหมือนกันครับ
อาภา
ชื่ออะไร
หายไปนานนะ
หมดป่ะ
เจดครับพี่ผมจ่ายเจด
วันนี้หมดแรงไหม
เจ
หมดเหมือนกันครับ
จ่าเจนะ
รู้สึกว่าเราเต็งหมดตั้งแต่ยกไหน
แต่มันฮึดได้ ยกสี่ครับเริ่มหมด
อ๋อยกสี่นี่เริ่มจะออกอาการแล้ว
โอ้แล้วเป่าปากแล้ว
อาการแล้วนี่ยังมีลูกเก๋ามีลูกเก๋าอยู่
ได้ลูกช้อนล้มบ้างอะไรบ้าง
ยัง
เออ
นี่ราคาไม่ไปเขาก็รอเราหมดเลยแต่ของเขาทำไม่ได้
ใช่
มันไม่มีอาวุธเหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีพอสมควร
เขาทำไม่ได้ไง
วันนี้ไม่ได้ต่อยนานขนาดไหนละ
ปีครับ
ปีนึง
ก็ดูร่างดูรูปร่าง
1ปี
พอผ่านไปดีแล้วเริ่มโอเคไหมเริ่มดูดีขึ้นไหม
ครับ เริ่มดีขึ้นครับ
เป้าหมายของเรา มาต่อยที่นี่เป็นไงบ้างเป้าหมายมีเป้าหมายไหม
ก็อยากต่อยไปเรื่อยๆครับต่อยให้ได้ชื่อได้ตังค์ที่นี่ครับ
อืม อืมมีครอบครัวยังของเรา
มวยค่ายอยู่
มีครับ มียังไม่มีลูกครับแต่มีแฟน
อยู่ที่เต็นท์รถเลยพี่
อ๋อมีแฟนอยู่แต่ว่ายังไม่มีลูก
จากที่เลี้ยวซ้ายไปนิดนึงเต็นท์รถใหญ่
ยังไม่ชัดเจน
ไฟนี้เบ็ดเสร็จเนี่ย
โทรไปก็
ค่า
ได้
มัน
รวมค่าตัวแล้วก็อัดฉีดทั้งหมดเท่าไหร่
ครับ
ทางโทรศัพท์ว่ากัน
ยัง ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เดี๋ยว
หลัก
แต่ก็มีเป็นแสนนะถึงไหม
ไม่แน่ใจครับ
เขียนว่าจ่าเจต
ต้องถามหัวหน้าครับ
นะ
อ๋อ
โอเคโอเค
พี่เจตสวัสดีครับพี่
ครับ โอ้ก็
มาประเดิมเลยเป็นไงบ้างพี่
ลูกพี่อาจจะเหนื่อยเท่าลูกน้องเลยนะเนี่ยแต่ถือว่าก็มีความสุขนะลูกน้องก็ยังใช้มีลูกเก๋ามาช่วยนะ
ครับ
ก็ดีใจนะดีใจเด็กมันจะได้อาชีพ
อัดฉีดทั้งหมดเท่าไหร่พี่เจต
ก็เดี๋ยวต้องไปเรียบรวมดูแหละน่าจะเกือบแสนเป็นแสนนะ
อ๋อ
ครับ
รวมค่าตรงค่าตัวด้วย
ใช่ค่าตัวด้วยก็แสนกว่าแล้วครับ
ครับเอาพี่เจตฝากค่ายหน่อยพี่
ก็ฝากให้ ดูแลและ ช่วยเชียร์อัลพาร์ดรถสวยจ่าเจตนะครับก็ มวยที่ว่าเป็นแฟนมวย FC นะครับแต่รู้สึกหน่วยนะ FC จ่าเจตก็ช่วยเชียร์อัลพาร์ดด้วยถ้าใครทักมาว่าเชียร์อัลพาร์ดเหรอรถขายรถลดให้อีก คันละ 30,000 นะครับ
โอ้โห ใครอยากซื้อรถนะ
คันละ 30,000 นะครับ
อ่ะ FC นะครับจะซื้อรถก็ติดต่อมาเลย
อันผ่านไปหาหมอได้เลยนะแตกนะแตกป่ะ
ไม่แตกครับไม่แตก
แตกไหม
แตกไหม
ไม่แตกครับไม่แตกครับไม่มี
ไม่ต้องเย็บไม่ต้องเย็บไม่ต้องเย็บ
ไม่แตกนะ
แตกครับ
มันบาง
อ๋อไม่แตกไม่แตก
ถลอกมันถลอก
20,000 นะอาชีพนะ
ครับ
ถลอก
20,000แน่นอนโห
เออ
ซ้อมกี่วันเนี่ย
ฝากอะไรเป็นแฟนหน่อย
ก็ซ้อม20 วันให้เขาแล้ว
10 วันนะ
เอาฝาก
ครับ
อะไรเป็นแฟนหน่อยน้องชาย
ก็
กุมารดำไปเยี่ยมค่ายฮะของนักมวยใบนึงครับ
จะทำเต็มที่ครับก็ฝากแฟนๆที่เชียร์ช่วยเชียร์ต่อไปครับจะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
กุมารดำไป ดูความฟิต
ของนักมวยอยู่ที่ใครล่ะ
ครับผมมายินดีด้วยครับ
ในถุงไหมดูในถุงด้วยนะถุง